แก๊งต่อไป
1 2 3
สวัสดีค่ะอาชีค่ะเป็นผู้เข้าประกวด
มาเลยค่ะแก๊งที่สองเห็นไปแล้วเมื่อกี้เพื่อนดึงไปได้แล้วก็เห็นใช่ไหมคะว่าเป็นหมายเลขอะไร
Lisa MC Idol Y Jam นะคะ
มีแผลเป็นด้วยมีแผลเป็นด้วยแผลเป็นอยู่หมายเลขไหน
ปกตินะคะ
สกาเดิมพัดหมายเลข
อาชีจะมีปัญหาเกี่ยวกับรอยแผลเป็นจุดด่างดำบนผิวหน้านะคะ
หมายเลข
คือได้ตัวนี้ช่วย
หมายเลข เหลืออีกเหลืออีกเหลืออีกหลายหมายเลขเลยยกเว้นหมายเลข 3 1 2 1 2
ได้ตัวนี้นะคะ สลายคิ้ว Scaderm นะคะ ช่วยลบเลือนจุดด่างดำบน
1 2 ยกเว้น 3นะคะ
ผิวหน้า แล้วก็
4 5 6 หมายเลขอะไรดี
ทำให้อาชีมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ เพื่
หมายเลข
อผิวสวยใส
หมายเลข
เป็นธรรมชาติ
อะไรนะ หมายเลขอะไรนะ หมายเลข5 เอางี้
ต่อไปนะคะเป็น
แก๊งหลังแก๊งหลังมาที่หลังหมายเลขอะไรคะ
แป้ง powder
หมายเลข5เราเชื่อป่ะหมายเลข 5ไหมรวมใจกันเอาป่ะ
Bright Powder นะคะ
เอาป่ะหมายเลข5ป่ะ
ปกติอาชีเป็นคนที่ผิวหน้ามันนะคะ
เชื่อป่ะเชื่อหมายเลข5 ป่ะ
คือได้แป้งตัวนี้
ถ้าเชื่อ
ช่วยได้เยอะค่ะช่วยทำให้
เดี๋ยวให้พูดพร้อมกันก่อน สกาเดิมพัดหมายเลข 5นะคะ
ปกปิดแล้วก็ควบคุมความมันแถมมี SPF 30 ด้วยค่ะ
ถ้า มีดีเจ6 คนนี้เอาไปเลยคนละ1หลอดมูลค่า 125 บาท 1 2 3
เพื่อนเพื่อนสาวดูแลผิวสวยแจ๊บค่ะ